สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ อาทิตย์ที่แล้วเราไม่มีคุยกันหลังดู Vanguard Will Dress นะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเขางดนะฮะมาเริ่มต่อที่อาทิตย์นี้แทนนะครับก็เหมือนกับเป็นการสะสมพลัง1สัปดาห์นะฮะเพื่อที่จะมา ปลดปล่อยกันที่สัปดาห์นี้นะฮะกับ Vanguard Will Dress ตอนที่7นะฮะคุยกันหลังดูนะครับก็ เอาจริงๆตอนนี้ตีการ์ดกันรัวๆเลยคุณพ่อคิดว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปอ่ะมันเริ่มเข้าครึ่งหลังของซีซั่นนี้แล้ว ไอพวกเนื้อเรื่องเอื่อยๆอ่ะน่าจะหมดแล้วก็หลังจากนี้น่าจะเป็นการ บุกโจมตีตีการ์ดกันรัวๆจับคู่ตบกันเรื่อยๆตั้งแต่ซีซั่นตั้งแต่ตอนนี้จนถึง ตอนสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะฮะ เริ่มที่ตอนที่จินกินะครับเริ่มสังเกตอะไรบางอย่างในกลุ่มของ ยูนิฟอร์เมอร์นะฮะว่าเริ่มมีคนถอนตัวออกเยอะเริ่มมีคนไม่เข้ากลุ่มเริ่มแบบ เห็นอุระละบ้างเห็นคนนู้นคนนี้ที่แบบเข้ามาเสร็จแล้วอ่ะ ทำตามแนวทางของกี สุดท้ายก็กลับมาใช้แนวทางของตัวเองเหมือนเดิมไม่ได้สนใจในที่เล่นของกีว่าแบบเป็นสิ่งที่ถูกเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดอะไรพวกนี้เนาะก็ทำให้จินกิกลับไปคิดถึงอดีตนะว่า ตอนที่เราอยู่กับพี่นะพี่เราก็ ที่โปรแกรมกีว่าแบบทุกคนมีความสุขอะ ทุกคนมีความสุขของพี่เขาอะก็คือ เหมือนกับประมาณว่าได้เล่นการ์ดจะชนะหรือแพ้อันนี้สำคัญที่สุดใน Vanguard Will Dress นะว่าจะชนะหรือแพ้ให้มันสนุกก็พอแล้วคือไอ้ message เนี่ย คุณพ่อลองมานั่งนึกดูไอ้ message เรื่องเนี้ย มันคุยกันมาตั้งแต่โอ้โห Overdress ตอน season 1เลยมั้งว่า แพ้ชนะเรื่องแพ้เรื่องชนะเรื่องของโทยะเรื่องของยูยูโทยะที่แบบ ยึดติดกับคำว่าชนะมากๆดันจิที่เป็นคนที่ไม่เคยแพ้ใครเลยมา10กว่าตายูยูที่แพ้บ้างชนะบ้างมาเรื่อยๆ จนมาซีซั่น2ของ Overdress ก็เกี่ยวกับแพ้ชนะอีกแพ้ไม่ได้ทำไมถึงแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้จะถูกยุบทีม มาซีซั่น3 WillDress ซีซั่น1ก็ไรกะก็ แพ้ไม่ได้เป็นคนที่แพ้ไม่ได้เหมือนกันอีกมียูยูที่ต้องไปตบเกียนว่า แพ้ชนะอยู่ที่ความอาร์ตเกมอยู่ที่ความสนุกจะแพ้ชนะก็โอเคให้มันสนุกตอนที่มันตีกันสนุกก็พอใจแล้วทุ่มสุดตัวไปแล้วมันสนุกจะแพ้หรือชนะก็โอเค มาซีซั่นต่อไปซีซั่นที่แล้วอาจจะพูดถึงเรื่องนี้น้อยหน่อยแต่ก็ยังมีพูดบ้าง มีพูดถึงบ้างแล้วก็มาซีซั่นนี้ก็กลับมาเต็มๆกับกีนะฮะที่ จินกิมันเริ่มต่อต้านกีเพราะว่าที่มันไปคุยกับกีมันเข้าไปคุยกับกีมันบอกว่า คุยเรื่องแบบแนวทางมีคนออกไปเยอะแล้วกีมันก็ไม่สนบอกว่าคนที่ออกก็ออกไปสุดท้ายถ้ายูนิฟอร์เมอร์มัน success มันมีหัวหอก5คนอย่างไอ มาซาโนริ ยูอะไรนะฮารุนะ ไอ หลายๆคนที่อยู่ใน Uniformer เป็นหัวหอกสุดท้ายทุกคนเห็นทุกคนแพ้ Uniformer มันก็ต้องเข้ามา Uniformer อยู่ดี และสุดท้ายคนที่ อยากจะเก่งเนี่ยจะมีพลังก็ต้องเข้า Uniformer อยู่ดีมันก็คือเป็นการเหมือนกับคัดคนออกว่าคนที่ไม่เหมาะมันก็ไม่ต้องเข้ามามันก็เป็นผู้แพ้ตลอดกาลคนที่อยากจะชนะก็เข้ามา Uniformer นะก็ จินกิจริงๆมันก็ถามกึ่งๆแบบถามแบบ อยากรู้ว่ากีมันคิดยังไงนะว่าความสุขของการเล่นการ์ดคืออะไรนะกีมันคิดว่า ความสุขของการเล่นการ์ดคือชนะเท่านั้น ถ้าชนะก็คือความสนุกถ้าแพ้ก็คือไม่ใช่ความสุขเพราะฉะนั้นทุกคนมันก็จะทำตามที่ชินกิหรือพี่ของจินกิบอกว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขก็หมายความว่าทุกคนต้องเล่นการ์ดและชนะหมดก็อย่างที่ว่ามันก็วนลูปกลับมาเหมือนเดิมเรื่องว่า ชนะหรือแพ้เรื่องที่ อะไรนะ ชนะหรือแพ้เป็นสำคัญจะสนุกหรือเปล่าไม่สนุกไม่รู้แต่ว่าชนะคือ สิ่งที่ทุกคนทำมีความสุขสิ่งที่กีคิดมันจะเป็นแบบนี้นะก็แน่นอนมันไม่ใช่สิ่งที่ ชินจิคิดเนาะเพราะฉะนั้นจินกิเลยขอหวดการ์ดนะฮะกับ กีแบบจริงจังนะฮะเพราะว่า น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเพราะว่าต่างคนต่าง มีความคิดเห็น จุดหมายเริ่มต้นของ Uniformer เดียวกันแต่ว่าปลายทางแล้วไม่เหมือนกันเลยนะก็ถ้าจินกิชนะกีได้จะให้ กีเปลี่ยนความคิดตัวเองให้จากชนะคือ the best กลายเป็นเล่นสนุกคือ the best เหมือนเดิม ก็ เป็นยังไงดีล่ะเป็นตอนเปิดซีซั่นใหม่เปิดซีซั่นใหม่นะเป็นตอนเปิดของ spoil ของบล็อกใหม่ที่แบบอลังการน่าดูนะฮะทั้ง กีโฟกีล่าเกรด11ที่ออกมาเป็นต้นไม้แล้วหลังจากเป็นช่อดอกช่อตูมอยู่นานนะแล้วก็ ride line ใหม่ของคีเทอร์ ride line ที่ 1,851,000 นะฮะก็เป็น อันเดนสิ่งที่ทุกคนตกใจมากๆกับตอนนี้เพราะว่าอย่างที่คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้ว บูชิเขาจะไม่ค่อย spoil การ์ดใหม่ในรายการ ไลฟ์ทุกวันอังคารเท่าไหร่แล้วก็มีบ้างมี spoil บ้างแต่ว่า เขาจะเก็บพวกอย่างเงี้ยหมัดเด็ดไม้ตายไว้อย่างกีโฟกีล่าเกรด11ที่เป็น unit ใหม่ของกีอย่าง อันเดนที่เป็น ride line ใหม่ของคีเทอร์ที่เป็นการ์ด deck ของชินกิ ที่จินกิเอามาใช้ต่อนะครับก็อันเดนหลายคนอาจจะเห็นหน้าและคุ้นๆนะกับพี่ หัวชมพูสุดหล่อนะครับก็เป็นตัวรองสุดแกร่งของบาติออนนะฮะเมื่อลงมาจากมือ Counter Blast 2 Soul Blast 1ลากเกรด3จากมือ call ลง2ใบแล้วจั่ว2นะฮะก็เป็นตัวที่โคตรเก่งนะตัวมันตีบวก 5,000 ลุกขึ้นมาตีใหม่ก็บวกอีก 5,000 อีกนะ เก่งมากๆเป็นตัวที่เก่งสุดๆนะซึ่งตอนนี้กลายเป็นเกรด3ยืน van แล้วนั่นเองก็ skill คล้ายๆของเดิมเมื่อลง van blast 1 soul 1ลากมือ2ใบแล้วจั่วป่ะหรือลากมือ1ใบแล้วจั่ว แล้วก็อีก skill นึงว่ามันตี soul blast 1ยก1ตัวขึ้นมาแล้ว call 2ตัวที่คนละเกรดกันก็จะกลายเป็น deck ใหม่ที่ คุณพ่อเห็นความ ลูกเล่นของมันอะคือง่ายโคตรง่ายแล้วมันไม่ขออะไรเลยมันขอแค่อะไรมันขอแค่เกรดต่างกันในสนามเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวยืน van หลักและสามารถใส่ของได้เยอะมากๆคือลูกเล่นของมันอะมันจะใส่ได้เยอะมากตามที่คุณจะคิดเลย มันติดอยู่แค่อย่างเดียวคือคุณต้องใส่เกรด1เกรด2เกรด3ใน deck อะ ใส่เสถียร บอกว่าหรืออาจจะไม่เสถียรก็ได้แต่ว่าคุณก็ยก มือมี2 3ก็ยก1ขึ้น แล้วก็ลาก1กับ3ลงหรือลาก1กับ2ลงที่ไม่มีในสนามแค่เนี้ย deck มันเล่นง่ายมากเลยแล้วมันค่อนข้างที่จะ ออกของซับได้ง่ายเนาะ ส่วนกีโฟกีล่านะคือโคตรขี้โกงเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ เก่งมากๆแล้วคราวนี้เพิ่มความเก่งมาโดยการบวกหมื่นใน turn บวก cri ยืน 18,000 และสามารถเอา cri แปะ top ได้อีกและการันตีอย่าลืมสำคัญที่สุดของมันคือการันตี over trigger นะฮะ ก็เป็นอีกร่างหนึ่งของกีโฟกีล่าที่แบบโอ้โห11เกรดยืน 18,000 ใน turn ตี282 cri ทำให้มันเก่งมากๆกับหลายๆ deck และคราวนี้คุณพ่อคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ over แดงหรือเล่นกับ deck แดงเป็นซะส่วนใหญ่อ่ะจริงๆเอาจริงๆคือเล่นกับแดงก็ดีเหมือนอยู่แล้วเพราะว่า over มัน van ลุกก็คือยังไงการันตีว่าขึ้น turn 6หรือ turn 7หรือ turn 5เนี่ยกีโฟกีล่าตีแล้ว van ลุกแน่นอนเพราะว่า over อยู่ใน over อยู่มันการันตี over แดงแล้วมันจะตีอยู่ที่28ในกรณีที่เราให้1ล้าน100ล้านข้าง282 cri แล้วลุกขึ้นมามันอาจจะแบกเป็น38ยังไงก็ติยังไงก็รอดยากมากๆก็คราวนี้อาจจะไปเล่นกับ over อื่นได้อีกเพราะว่า van มันเก่งแล้ว ยกเว้นออเดอร์เขียว <laughs> ออเดอร์เขียวเอาไว้สักอันหนึ่ง ก็มันสามารถไปเล่นกับอะไรก็ได้หรือเอาไปเล่นกับ over เทา เพราะว่ามันการันตี trigger ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดมันการันตี trigger เนาะ แล้วมันจะ trigger ของ over เทามันจะ บวกให้เท่าหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามัน cri หรือ heal หรืออะไรพวกนี้ มันการันตีแบบโคตรแรงนะฮะก็ทำให้เป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นกับ deck เทาอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่า deck เทามีพวกลูกน้องของกีโฟกีล่าที่เก่งหลายๆตัวเนาะ ก็ แน่นอนนะฮะอันเดน จะไปสู้กับกีโฟกีล่าเกรด11ได้ยังไงนะฮะก็โดน เผาทิ้งไปพร้อมกับดาวเลยนะก็ใหญ่ตอนนี้คือในการ์ตูนกีโฟกีล่านี่มันใหญ่กว่าดาวเคลอีกนะ เรียบร้อยนะฮะไปหวันนะครับอันเดนสู้ไม่ได้เนาะก็แพ้ไปนะครับก็กีก็ยังทำตามสิ่งที่กีต้องการเหมือนเดิม ซึ่งจินกิก็ต้องเป็นคนที่ออกไปเอง คุณพ่อตั้งใจที่ไม่พูดถึงพวกทีมแบ็กเอาที่กลับมารวมตัวกันอีกโดยที่มีเจ้าไรกะมาอยู่ในกลุ่มด้วยเนาะก็ หลายๆคนทุกคนในนั้นแหละยกเว้นยูยุที่ยังไม่ได้การ์ดใหม่นะที่เหลืออีก3หน่อได้การ์ดใหม่หมดแล้วทั้งบาทิออนใหม่ทั้ง ยุทธเบรกใหม่ทั้ง อะไรนะ ลืมแคนเขียวไปเฉย ได้ unit ใหม่หมดแล้วยกเว้นยูยูที่ยังไม่ได้นะก็น่าจะได้เร็วๆนี้เนาะเพราะว่าเสีย ตอนที่แล้วเสียอย่าลืมนะเสียไม่ได้เปิดบล็อกนะเสียซื้อซิงเกิลนะคราวนี้เพราะฉะนั้นยูยูไม่ได้ส่วนแบ่งจากบล็อกของเสียแล้วนะ <laughs> เสียไม่ได้เปิดบล็อกนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญจริงๆคือหลังจากที่ ได้ unit ใหม่แล้วไม่พอยังได้จินกิมาเป็น อีกหนึ่งกำลังพลนะครับให้กับแก๊งแบล็กเกานะครับเพราะฉะนั้น ประโยคเด็ดของตอนนี้ก็คือให้ขอให้ชนะกีให้ได้นะฮะก็ยูยูเป็นคนที่ ยังไงดีล่ะ หมายมั่นปั้นมือว่าจะชนะกีจะเหนือไปกว่ากีให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็จบตอนแบบตรึงๆนะก็ ตอนหน้าเราจะได้เห็นซอก้ามาร์คส์ปะทะกับ บัตทิออนใหม่แล้วนะก็ บัตทิออนจริงๆมัน skill มันกับการ์ดมันออกการ์ดจริงมันออกมาแล้วด้วยซ้ำนะไม่ใช่แค่ skill ออกการ์ดจริงมันออกมาแล้วเนาะก็อาจจะได้เห็น unit support เพิ่มในกล่องหน้าหรืออาจจะ unit support ของ ซอก้า ซะมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็จบไปแบบ ตีการ์ดกันโคตรมันอีกแล้วเนาะ แล้วก็แน่นอนนะฮะคุณพ่อโคตรจะอวยไอ้เจ้าอันเดนเลยนะเพราะว่าโคตรชอบนะเป็นแบบชอบพวกการ์ด underdog กับการ์ดที่แบบ เคยเป็นเกรด2มาก่อนแล้วเป็นเกรด3ในอย่างริวเนี่ยถ้าไปดูย้อนดูไอ้ deck บลัสเตอร์ภาคจีจะเห็นว่าริวถ้ามันยัดริว2ยัดริว3ไปนี่คือริวเข้าไปทุก deck นะซักกันมออย่างเงี้ยโคตรชอบนะจากเกรด2กลายเป็นเกรด3จากเกรด3ตัวรองกลายเป็นเกรด3ตัวหลักนะบลัสเตอร์เบลดอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะโคตรชอบนะอย่างเอ็กซีดเนี่ยคือแบบโอ้โหจากเกรด2เป็นเกรด3นี่แบบคือแบบโคตรชอบ ไอ้พวก unit ที่กลายจาก unit รองกลายเป็น unit หลักได้นี่คือแบบชอบมากนะซูซาโนะโอเงะโอ้หลายๆตัวเนาะ ก็ ก็เป็นอีกทำให้เราค่อนข้างจะเดาได้ว่า OP อ่ะ มันค่อนข้างเชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆ OP นี้มันก็ไม่มีอะไรให้คิดเยอะนะก็มีแค่ตีการ์ดกันจับคู่ตบการ์ดกัน ยูยุคู่กับคนนี้คนนั้นคู่กับคนนั้นคนนั้นคู่กับคนนั้น แล้วก็ที่มันตรงกันใน OP แหละก็คือจินกิจะไม่อยู่ในฝั่งเดียวกับกีแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้สนุกมากๆเนาะอยากดูตอนหน้าแล้วอยาก ดูพี่โลนปะทะกับโทยะแล้วอ่ะ ก็ไว้เจอกันทีนึงจันหน้าเนาะวันนี้ก็ไปแล้วนะครับเหมือนเดิมคุยกันข้างล่างได้นะดูแล้วรู้สึกยังไงนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ